เพื่อความเป็นมืออาชีพของการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ หรือว่าการเล่นโซเชียลนะคะ การที่เราเอาลิงก์มาไว้ในแพลตฟอร์มต่างๆของออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือว่า TikTok นะคะ เราจะต้องมีการย่อลิงก์นะคะ หรือว่าทำให้ลิงก์นั้นสั้นลงนะคะ เพื่อความเป็นมืออาชีพนะคะ โดยเฉพาะ ไอ จี นะคะ ลิงก์บางอย่างถ้าเราไม่ย่อ เราไม่สามารถที่จะเอามาใส่ตรง bio ได้นะคะอ่าอย่างอันนี้นะคะโคดาก็ทำการย่อเรียบร้อยนะคะ ถ้า TikTok นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ทุกครั้งที่ใส่เพื่อความเป็นมืออาชีพนะคะ ก็ต้องย่อเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ Facebook ลิงก์ YouTube หรืออะไรอะไรก็ตามนะคะ ที่เราเอามาไว้ในนี้นะคะ จะต้องมีการย่ออ่ะเดี๋ยวเราจะสอนให้ทุกคนย่อนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไป Copy ลิงก์ ไลน์ของตัวเองมาแล้วเนาะ เมื่อ Copy ลิงก์ ไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Bitly นะคะ B I T L Y ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ กดมาหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้มาตรง เว็บไซต์ของ Bitly เลยนะคะ หน้าแรกนะคะ ทุกคนจะเจอ แบบนี้นะคะ Get Start นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า for free คือเอ่อเว็บนี้นะคะ เป็นเว็บที่ใช้สำหรับย่อลิงก์ฟรีนะคะ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะ แต่ว่าให้ทุกคนดูจุดง่ายๆเลยนะคะ มันจะมีช่องว่างให้เราใส่ตรง shorten นะคะ อันเมื่อเมื่อสักครู่ก็ดาไป copy ลิงก์ไลน์มาแล้วนะคะ ก็กดวางนะ เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดเราไม่ย่อยาวมากหลายอักษรมากเลยนะคะ พอเราใส่ไปตรงช่องว่างนะคะ กด shorten เห็นไหมคะ ด้านล่างเนี่ยมันจะ ลิงก์จากยาวๆ มันย่อให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถ Copy นะคะ เราก็สามารถ Copy ตรงนี้ก็ได้ คือด้านล่างด้านบนได้เหมือนกันเลยนะคะ ถ้ากด Copy ด้านบนก็คัดลอกนะคะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปวางในอ่ะสมมติว่าโคด้าจะเอาไปวางใน TikTok นะคะ ก็เข้าไปในแก้ไขโปรไฟล์เนาะ เสร็จแล้วก็เข้าไปตรงคำว่าเว็บไซต์นะคะ ลบ Facebook ออกสมมตินะคะ อันนี้โคด้าใส่ของ Facebook โคด้าไม่ได้ย่อไว้นะคะ เนี่ยเอามาวางนะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ พอกดบันทึกปุ๊บนะคะเอ่อลิงก์เนี้ยมันจะมาปรากฏตรงเอ่อข้อมูลติดต่อนะคะ เวลาที่เรามาเล่น TikTok หรือว่าไปเล่น ไอ จี หรืออะไรก็ตามนะคะ เอ่อ แม่ค้าออนไลน์นะคะ ลูกค้าก็จะคลิกไปหาเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางของ ไอ จี หรือว่า TikTok หรือไม่ก็ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ เวลาที่เราไปใส่ลิงก์เวลาเราโพสต์หรือก็ตามเนี่ย การย่อนะคะ มันจะทำให้ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นสายต้องการสอบถามนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ให้โคดาด้วย สวัสดีค่ะ